อยู่กลางเลยเหรอ เดาว่ายังไงก็ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามแน่นอน ไปเลยดีกว่า มันไม่อยู่แถวนี้หรอก ฮะไหนมีการปั่นไฟกันแล้วเหรอ คิดว่าเราไม่เห็น มาขึ้นเนินเลย จะได้เห็นหมดทุกคน อันแน่ ไหนกันล่ะ นี่ไง นี่ไง คิดว่ามองไม่เห็นเลยไง ไป กระโดดข้าม ไปไหนแล้ววะ หลงละกู ได้ยินเสียง น่าจะวน เนี่ยรอยเลือดมันนี่ไงเห็นละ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  ไป มันปีนข้ามหน้าต่าง มีข้ามกลับด้วย ข้ามกลับข้ามกลับ อ้าวหลงแล้วโอ้ยโอ้ย ซื้อไม้ก่อน วนเหรอวนเหรอ วนยับไอ้นี่วนยับ เอาโหทำไมเรา ตกใจหมดเลย ไปเบสเมนต์บอกว่าตรงนี้ โอ้โชคดีมาก ลงเบสเมนต์เลยนะ เรียบร้อย มาจะมีคนมาช่วยไหมจ๊ะ เหมือนจะเห็นหัวใครแวบๆอยู่แถวนี้ ฮันแน่ฮันแน่ แวบ โอ้ยมันเอาเรื่องมันเอาเรื่อง เอาเรื่องเหรอ Jesus Christ ว่าไงอะ Jesus Jesus นี่ไง Jesus ล่วงไป Jesus แฮป ใกล้ๆนี่แหละมา ไป เจอแล้ว เมกกี้ โอ้ปั่นไฟกันมันเลยตรงนี้ว่อนเลยนะ ว่อนเลยทีเดียว ว่าไง คอเด็ด ไป โอ้ยับตรงนี้ยับเลย เอาเมกกี้ว่าไง ล่วงไป เพียบเลยตรงนี้ โอ้มีตะขอหลุดตะขอหลุด ตะขอนี้ก็ได้ทั้งนั้น แฮป มี Jesus Christ Jesus ล่วงไป ไปแบก เอาเสานี้แล้วกันใกล้ๆกันเลย ไป โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เสียงชัดมาก ว่าไงเมกโทมัส ไอ้ ล่วง เสียงชัดเจนขนาดนี้นะ ปั่นกันไวอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เลยแล้วกัน แฮป มีเครื่องตรงไหนโดนปั่นอยู่อีกหรือเปล่า อ้าว Jesus ว่าไงล่ะ Jesus ไปไหนล่ะเนี่ยฮะ มาชนชี้นงชี้หน้าอะไร ไป ตรงนี้มีคนปั่นอยู่ไว้นะ เดี๋ยวต้องทุบทิ้งซะหน่อย ไป อ้าว เรียบร้อยแล้วสิ Jesus เติมซะหน่อย เพราะมันปั่นอยู่โซนนี้แหละ เพราะมันช่วยกันอยู่แถวนี้เนาะ ต้องปั่นอยู่แถวนี้แหละ ไป วาร์ป สวัสดีจ้า โอ้ย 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 เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ เห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะ เม็กกี้ เติมไม้เลย สวัสดีเม็กกี้ เรียบร้อย มาวิ่งตัดหน้าเราทำไมล่ะ แบกไป เฮ้ย เหลือเครื่องเดียวแล้วว่ะ มันโหดใช่เล่นนะไอ้พวกนี้ เรียบร้อย เดาว่าคงอยู่เครื่องนี้แน่ๆ ไป เหลือเครื่องแค่3เครื่องนี้ต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง โอ้ย passive skill เหรอ นี่ไง reverse สิ โอ้ย วิ่งติด วิ่งติด คอเด็ด แบกไป อีกคนนึงอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ย โอ้โห โดนแตงหลังอ่ะ โอ้ย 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 สวัสดีจ้า นี่ไง โอ้ย โดนไปอีกหนึ่งว่ะ คอเด็ดคอเด็ดคอเด็ด วนเหรอคอเด็ดสายวนเหรอ แหมสายวนนี่มันสนุกจริงๆเลย มา นี่ไง ตีขึ้นไปดิ วนได้วนไป นี่ไงเว้ยวนได้วนไปว่ะ มา ชอบวนใช่ไหม ชอบวนใช่ไหมชอบวนใช่ไหม ได้ได้ได้เจอกัน เจอแล้วเจอแล้ว วนเก่งจังนะฮะ วนเก่งนักเหรอ โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะมาดิ นี่ไงเราวนเก่งนะใช่ไหมเอาวนเก่งก็ตายซะสิครับ ตายซะสิครับ นี่ไงเราวนเก่งไง นี่ไง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ไอ้มันคนนี้วนเก่งเก่งจริงเก่งจริง เก่งจริงก็ต้องตายแบบนะงดงามหน่อยให้สมศักดิ์ศรีนิดนึง มา เรียบร้อย เฮ้ย quest ผ่านแล้วว่ะ รับแต้มไป